ก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็จะตามต่อนะคะ สูตรแม่นๆจากน้องจ๋าสระแก้วนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าแต่เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งบนล่างน้องจ๋าให้เก้ากับศูนย์ก็เข้าเก้านะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ เข้าเก้าบนนะคะ เลขวิ่งนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้วิ่งตามสูตรของน้องจ๋านะคะ ก็คงจะโชคดีไปกับเลขวิ่งนะคะสำหรับตัวจับคู่ในงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ ก็เฉียดไปเม็ดเดียวนะคะ เพราะว่าน้องจ๋าเน้นให้เก้าหกหกเก้านะคะสองตัวบนก็ออกแปดเก้านะคะ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าเรื่องตัวเลขเรื่องสูตรคำนวณนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดไม่ว่ากันนะคะ ก็ยังคงตามต่อเหมือนเดิมนะคะสำหรับสูตรของน้องจ๋านะคะ เพราะว่า เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่รอคอยสูตรนี้นะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะนำเสนอแล้วนะคะ ก็น้องจ๋าได้ส่งตัวเลขมาให้แอดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่างวดนี้น้องจ๋าไม่ว่างที่จะให้ให้แอดอัดคลิปเสียงนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าน้องจ๋าบอกว่าต้องทำงานนะคะ ก็เลยไม่สะดวกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องจ๋ามากๆนะคะ ที่ยังคงใจดีนะคะ ส่งตัวเลขสูตรคำนวณให้ เอฟ ซี ได้มาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องจ๋ามากจริงๆค่ะ และก็เลขดับของน้องจ๋านะคะ ก็จะผ่านทุกงวดนะคะ เลขดับผ่านทุกงวดนะคะ เลขดับพร้อมตัวกลับนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นของงวดที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครได้ดูได้ติดตามสูตรน้องจ๋านะคะ ก็คงจะรู้ว่าดับเอาอยู่หรือไม่ไม่อยู่นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่า ผ่านทุกงวดจริงๆสำหรับเลขดับนะคะ ส่วนตัวจับคู่ก็เพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเข้ามาแล้วห้าหก ห้าหกงวดติดนะคะ ท่านผู้ชม เข้ามาแล้วห้าหกงวดติดนะคะ ก็เลยเพิ่งหลุดงวดเดียวนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเรื่องตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ที่รอคอยตัวเลขความฝันของอาจารย์สมุทรสาครนะคะ ซึ่งแอดก็ถามอาจารย์แล้วนะคะ ท่านผู้ชมงวดนี้อาจารย์ยังไม่ฝันนะคะ ก็ต้องรอให้อาจารย์ฝันก่อน เดี๋ยวแอดจะรีบนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมานำเสนอสูตรของน้องจ๋าไปก่อนนะคะ ท่านผู้ชม ก็ก่อนที่จะ ไปดูตัวเลข ของน้องจ๋านะคะ แอดก็ ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขของน้องจ๋าพร้อมกันเลยค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วิ่งบนล่างให้เจ็ดกับแปดนะคะ วิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดนะคะ ตัวประกบมีสามกับสี่นะคะ ตัวประกบสามกับสี่นะคะ แล้วก็ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นสามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่นะคะ และก็ตัวกันนะคะ อันนี้คือตัวกันนะคะ จะมีห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้านะคะ ก็ปกติเลขของน้องจ๋าจะให้มาสี่ชุดคือชุดเด่นนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ให้ตัวกันมาด้วยนะคะ แล้วก็งวดนี้ก็จะมีตัวกันมาด้วยนะคะสามชุดนะคะ แต่ว่าตัวที่เด่นที่สุดก็มีสี่ชุดนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเลขของน้องจ๋าก็น้อยชุดนะคะ และก็เลขดับ เลขดับบนล่างพร้อมตัวกลับนะคะ เลขดับบนล่างพร้อมตัวกลับนะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ จากน้องจ๋านะคะ ก็เอาอยู่ทุกงวดนะคะ เลขดับก็จะให้มาหกคู่นะคะ ก็จะมีแปดเก้าเก้าแปด ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งหกหกหนึ่ง สองห้าห้าสอง สามสี่สี่สาม แล้วก็หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ อันนี้คือเลขดับนะคะ เลขไม่น่าลงทุนนะคะ ไม่ต้องซื้อนะคะ เพราะว่า เลขของน้องจ๋าก็ดับเอาอยู่ทุกงวดนะคะ จะได้ประหยัดต้นทุนนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าโดนตัวไหนที่เราชอบเราถูกใจก็สามารถซื้อได้นะคะ ตามใจเราได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าถ้าเราชอบแล้วก็สามารถซื้อได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่า เรื่องตัวเลขก็ไม่มีใครบังคับใครนะคะ ท่านผู้ชมก็แล้วแต่ตัวเรานะคะว่าจะ เลือกซื้อตัวไหนนะคะ ตัวที่เราชอบนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่า แอดก็มานำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ และก็ประหยัดต้นทุนนะคะ จากเลขดับของน้องจ๋านะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าสูตรของน้องจ๋าก็เดินดีนะคะ เข้ามา ห้าหกงวดติดนะคะ พองวดที่เจ็ดก็หลุดนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับตัวจับคู่นะคะ งวดนี้อาจจะกลับมาเข้าใหม่อีกก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมใครจะไปรู้นะคะ เพราะเรื่องเพราะว่าเรื่องตัวเลขนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ มีสิทธิ์เข้าแล้วก็สิทธิ์หลุดได้นะคะ ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นการ เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะสำหรับเรื่องตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ท่านผู้ชม ถ้ารู้นะคะว่าตัวเลขออกตัวไหนก็คงจะซื้อตัวนั้นตัวเดียวนะคะ ไม่ต้องไปซื้อหลายตัวหลายเจ้าหลายอาจารย์เนาะเพราะว่า แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมเรื่องตัวเลขนะคะ ก็อยากจะโชคดี เหมือนกันในทุกๆงวดนั่นแหละค่ะ ท่านผู้ชมถ้าเราถ้าเป็นไปได้เนาะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาล้วนๆนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าใครมีบุญวาสนาพอก็คงจะเลือกซื้อตัวที่โชคดีไปนะคะ ใครใครยังไม่มีบุญวาสนาก็ต้องรอคิวกันไปก่อนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่า เรื่องตัวเลขก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่างวดนี้สูตรของน้องจ๋าจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันใน ในวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะท่านผู้ชม ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ บางครั้งอาจจะพูดมากไปก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ ในงวดนี้นะคะสำหรับสูตรของน้องจ๋านี้นะคะแอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่ได้ติดตามสูตรคำนวณของน้องจ๋านะคะ งวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยไปกับสูตรแม่นๆจากน้องจ๋าจัดให้นะคะ ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ